ที่ 28 นะครับมีนาคมปี 60 นะครับ ข้อนี้ 6 คะแนนเนาะ เป็นเรื่องของจำนวนจริงเหมือนเดิมนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ เป็นในเป็นเรื่องอะไรนะ operation นะครับ เป็น operation จริงๆต้องอ่านดอกจันว่า operation นะ แต่ว่าเขาเรียกดอกเฉยๆได้ไหม ชื่อมันยาวขี้เกียจเรียก <laughs> ดอก a ดอก b เท่ากับ1บวกดอก ab เอ้ย1บวก ab นะครับ ซึ่งมันก็คืออะไรเอ่ย มันคือเอา1อ่ะแล้วก็มาบวกกับตัวเนี้ยคูณกันนะครับ คือเอา1แล้วก็มาบวกกับตัวเนี้ยเอ้ยมาบวกกับตัวเนี้ยคูณกันถูกแล้วนะครับ เอา1มาบวกกับ2ตัวเนี้ยคูณกันโอเคไหมนี่คือ operation ของมันนะครับ แล้วก็เทคนิคการทำข้อแบบลักษณะแบบนี้นะ คือเอาข้างซ้ายเท่ากับข้างขวา จับซ้ายตัวแรกครับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เอาดอกข้างในก่อนเนาะ1 ดอก a ได้เป็น1บวกกัน a คูณ1 1คูณ a ใช่ไหมก็เป็น a นะฮะ แล้วก็ดอกกับ a ข้างหน้าอีกทีหนึ่ง เริ่มมีความคล้ายเดตมีความคล้ายเมทริก <laughs> ได้อะไร ก็เป็น1นะฮะบวกกับ a คูณเข้าไปข้างในใช่ไหมเพราะว่ามันคูณกันไง นี่นะก็เป็น a บวก a กำลังสองอันนี้คือข้างซ้ายนะฮะ left side SL แล้วกันอะ ALS แล้วกันอ่ะมาดู right side กันบ้างครับ right side ข้างขวานะฮะ a ดอก a ดอก1 a ดอก1เป็นอะไรเอ่ย a 1เป็น1บวกกับ a คูณ1ใช่ไหมแล้วก็ไปดอกกับ a อีกทีหนึ่งซึ่งมันก็คือ1บวกกับ a คูณกับ1บวก a ใช่ไหมเพราะมันดอก a ไงนะหรือว่าจะสลับกันก็ได้เนี่ยมันสลับกันได้เนี่ยจริงๆมันสลับกันได้นะความจริงแล้วฮะแต่ว่าเอาตัวหน้าก่อนแล้วกันเผื่อแบบเจอข้ออื่นเดี๋ยวซวย ตัวหน้าคืออะไร ตัวหน้าคือ1บวก a นะฮะแล้วก็ไปคูณกับ a ทีหนึ่งก็กลายเป็น1ครับบวกกับ a บวก a กำลังสองนะครับซึ่งเท่ากันไหมเท่ากัน เพราะงั้นกอไก่ก็เลยถูกต้องนะครับร้อยต่อไปขอไข่นะครับต่อไปขอไข่ทีแล้วกันขอไข่ b ดอก c นะครับ b ดอก c ได้เลย ก็เป็น1บวกกับ bc ถูกไหมนะครับแล้วก็ดอกกับ a เอา a ไปดอกนะฮะก็ได้เป็น1นะครับบวกกับ a คูณเข้าไปข้างในใช่ไหม a บวก abc นะครับอ่ะเสร็จแล้วนี่คือข้างซ้ายนะฮะต่อไปข้างขวา ต่อไปข้างขวา ข้างขวาคืออะไรเอ่ยทำไมเอียงจังวะ ข้างขวาคือ a กับ b ดอกกันนะฮะ1บวกกับ a คูณ b ใช่ไหมคืออันนี้เลยนะฮะแล้วก็เอาไปดอกกับ c นะอีดอก 1นะครับบวกกับเอา c คูณเข้าไปนะฮะก็กลายเป็น c นะบวกกับ abc ซึ่งเท่ากันไหมไม่เท่านะฮะตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็เลยผิดนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อคอควายขอควายขอควายขอควาย แอบดาอยู่ <laughs> อ่ะก็ เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าใช่ไหมเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า เพราะงั้นเราก็หาง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ได้ค่ามาปุ๊บก็ไปหากับ3ต่อค่าปุ๊บก็ไปหากับ4ต่อทำ3อย่างด้วยกันนะครับ1ดอก2ก็เป็น1บวก1คูณ2ก็กลายเป็น3นะครับแล้วดอกกับ3ทีนึง แล้วก็ไปดอกกับ4ถูกไหมนะครับ3ดอก3 3 3 9บวก1เป็น10นะครับแล้วไปดอกกับ4มีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย1ใช่ไหมบวกกับ10คูณ4ก็เลยมีค่าเท่ากับ40 1 41นั่นเองนะครับ อ่ะถูกไหมเป็นจำนวนเฉพาะป่ะมีอะไรหาลงตัวป่ะไม่มี นะครับก็เลยถูกกันเองข้อคอควายนะครับ อ่ะ ข้อ2นะครับข้อที่ตอบข้อ2กอไก่กับคอควายถูกต้องนะครับกอไก่กับคอควายถูกขอไข่ผิดนั่นเองนะครับ ง่ายๆไม่ยากโอเคนะครับ มีอะไรมากนะครับข้อนี้ข้อเทคนิค ขวากับซ้ายเฉยๆนะฮะแล้วก็ มอง operation ให้ออกนะครับแค่นั้นแหละนะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ